ถอดหมวกถวายความอาลัยแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงปฏิบัติ เหน็บหมวก สงบนิ่ง เลิกทำ สวมหมวก
กล่าวปฏิญาณตนตามข้าพเจ้า ข้าพเจ้าจักจงรักภักดี
ข้าพเจ้าจะจงรักภักดี
ต่อชาติ
ต่อชาติ
ศาสนา
ศาสนา
พระมหากษัตริย์
พระมหากษัตริย์
และรัฐธรรมนูญ
และรัฐธรรมนูญ
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
จักยอมเสียสละทุกสิ่งทุกอย่าง
จะยอมเสียสละทุกสิ่งทุกอย่าง
เพื่อระงับทุกข์
เพื่อระงับทุกข์
และบำรุงสุขให้แก่ประชาชน
และบำรุงสุขให้แก่ประชาชน
ทำหน้าที่ของผู้พิทักษ์สันติราษฎร์
ทำหน้าที่ของผู้พิทักษ์สันติราษฎร์
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
จักปฏิบัติหน้าที่
จะปฏิบัติหน้าที่
ด้วยความซื่อสัตย์สุจริต
ด้วยความซื่อสัตย์สุจริต
และยึดศีลธรรม
และยึดศีลธรรม
เป็นหลักประจำใจ
เป็นหลักประจำใจ
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
จักยึดมั่นในวินัย
จะยึดมั่นในวินัย
และรักษาซึ่งระเบียบแบบแผน
และรักษาซึ่งระเบียบแบบแผน
ของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
จักเชื่อฟังคำสั่งของผู้บังคับบัญชา
จะเชื่อฟังคำสั่งของผู้บังคับบัญชา
และจักปกครองผู้ใต้บังคับบัญชา
และจะปกครองผู้ใต้บังคับบัญชา
ด้วยความเที่ยงธรรมอย่างเคร่งครัด
ด้วยความเที่ยงธรรมอย่างเคร่งครัด
อุดมคติตำรวจ เคารพเอื้อเฟื้อต่อหน้าที่
เคารพเอื้อเฟื้อต่อหน้าที่
กรุณาปราณีต่อประชาชน
กรุณาปราณีต่อประชาชน
อดทนต่อความเจ็บใจ
อดทนต่อความเจ็บใจ
ไม่หวั่นไหวต่อความยากลำบาก
ไม่หวั่นไหวต่อความยากลำบาก
ไม่มักมากในลาภผล
ไม่มักมากในลาภผล
มุ่งบำเพ็ญตนให้เป็นประโยชน์แก่ประชาชน
มุ่งบำเพ็ญตนให้เป็นประโยชน์แก่ประชาชน
ดำรงตนในความยุติธรรม
ดำรงตนในความยุติธรรม
กระทำการด้วยปัญญา
กระทำการด้วยปัญญา
รักษาความไม่ประมาทเสมอชีวิต
รักษาความไม่ประมาทเสมอชีวิต
เป็นตำรวจ
เป็นตำรวจ
ต้องจงรักภักดี
ต้องจงรักภักดี
ปกป้องเทิดทูนไว้ซึ่งสถาบัน
ปกป้องเทิดทูนไว้ซึ่งสถาบัน
ชาติศาสนา
ชาติศาสนา
และพระมหากษัตริย์
และพระมหากษัตริย์
อย่างเคร่งครัด
อย่างเคร่งครัด
เป็นตำรวจ
เป็นตำรวจ
ต้องซื่อสัตย์สุจริต
ต้องซื่อสัตย์สุจริต
และยึดศีลธรรมเป็นหลักประจำใจ
และยึดศีลธรรมเป็นหลักประจำใจ
เป็นตำรวจ
เป็นตำรวจ
ต้องรู้หน้าที่
ต้องรู้หน้าที่
มีวินัย
มีวินัย
และใส่ใจทุกข์ร้อนประชาชน
และใส่ใจทุกข์ร้อนประชาชน
เป็นตำรวจ
เป็นตำรวจ
ต้องจับโจรผู้ร้าย
ต้องจับโจรผู้ร้าย
ควบคุมอาชญากรรม
ควบคุมอาชญากรรม
ให้ได้
ให้ได้
ให้ลดลง
ให้ลดลง
หรือให้หมดไป
หรือให้หมดไป
แบบยั่งยืน
แบบยั่งยืน
เป็นตำรวจ
เป็นตำรวจ
ต้องมีน้ำใจ
ต้องมีน้ำใจ
ต่อคนทั้งมวล
ต่อคนทั้งมวล
เป็นตำรวจ
เป็นตำรวจ
ต้องทำงาน
ต้องทำงาน
ให้ได้ทั้งผลงาน
ให้ได้ทั้งผลงาน
และหัวใจคน
และหัวใจคน
เป็นตำรวจ
เป็นตำรวจ
ต้องเข้าใจคน
ต้องเข้าใจคน
ทันสมัย
ทันสมัย
ทันโลก
ทันโลก
ทันเหตุการณ์
ทันเหตุการณ์
มีมาตรฐานสากล
มีมาตรฐานสากล
เป็นตำรวจ
เป็นตำรวจ
ต้องเป็นสุภาพบุรุษ
ต้องเป็นสุภาพบุรุษ
เป็นตำรวจ
เป็นตำรวจ
ต้องเป็นสุภาพบุรุษ
ต้องเป็นสุภาพบุรุษ
เป็นตำรวจ
เป็นตำรวจ
ต้องเป็นที่พึ่งแรก
ต้องเป็นที่พึ่งแรก
และที่พึ่งสุดท้าย
และที่พึ่งสุดท้าย
ของประชาชน
ของประชาชน
เราไม่ใช่องค์กรอาชญากรรม
เราไม่ใช่องค์กรอาชญากรรม
แต่เราเป็นองค์กร
แต่เราเป็นองค์กร
ที่ป้องกัน
ที่ป้องกัน
และปราบปรามอาชญากรรมสืบไป
และปราบปรามอาชญากรรมสืบไป